สวัสดีครับ วันนี้มาดู รูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ พิมพ์ฐานสูง สร้างปี 2512 นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับยังไม่ได้มีโอกาส ทำคลิปหรือว่า เป็นภาพชี้ตำหนิ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ก็เลย จะมาแนะนำนะครับ วิธีการดูแล้วก็ วิธีการพิจารณานะครับสำหรับรูปหล่อโบราณ รุ่นแรกปี 12 นะครับ พิมพ์ฐานสูง นะครับ ก็ถือเป็นพิมพ์ที่ นิยมนะครับ แล้วก็หายากนะครับ ก็มี ของเลียนแบบเยอะแยะมากมายหลายฝีมือนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ มีวิธีพิจารณานะครับ หลายๆองค์ประกอบนะครับ แต่โดยรวมของ รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นหล่อโบราณนะครับ เราก็ต้อง ดูให้เป็นหล่อโบราณนะครับ เนี่ยครับดูผิวพรรณนะครับ ดูผิวพรรณ เนี่ยครับ แล้วก็ ก้อน ต่างๆเนี่ยครับที่ปรากฏ นะครับ ตามสไตล์ของพระหล่อโบราณนะครับ ก็ต้องดูให้เป็นพระหล่อโบราณไว้ก่อนนะครับ ผิวพรรณวรรณะก็ จะมีหลากหลายวรรณะนะครับเนี่ยครับ ถ้ามีอย่างเงี้ยครับ เป็นขี้เบ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ตามสไตล์ของพระหล่อโบราณนะครับ ทีนี้มาดู นะครับ องค์ประกอบหลักๆที่เราจะดูนะครับ จริงๆมี หลากหลายวิธีการนะครับของแต่ละคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีที่ส่วนตัวใช้ดูนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นรุ่นปราบเซียนนะครับ ปราบเซียน นะครับ หลายๆท่านก็มักจะเรียกกันว่าเป็นรุ่นปราบเซียนนะครับ เนื่องจากว่า โดนกันบ่อยมากนะครับ จริงๆก็ดูไม่ยากนะครับ ถ้าเราได้พิจารณาอย่าง จริงจังนะครับ ในทุกๆมิตินี่ ก็มีหลายๆจุดให้ดูนะครับ สำหรับตัวผมเองนี่ก็ ผ่านมือมาก็ไม่มากนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าเป็นรุ่นที่หายากนะครับ ผ่านมือมาไม่มาก นะครับ ผ่านมือมาไม่มาก แต่ว่า วิธีการนะครับ วิธีการดูเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ เราต้อง เข้าใจนะครับ ว่ารูปหล่อโบราณจะต้องเป็นยังไงนะครับ นี่มาดูครับลักษณะ ส่วนตัวผมเองนี่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็จะดู นะครับ ความ ล่ำๆนะครับ ใหญ่ๆนะครับ ตันๆนะครับ ส่วนมากตัวเก๊ที่เจอนี่ก็จะ มีความรีบๆนะครับหน้าเล็กๆนะครับเนี่ยส่วนตัวผมก็จะดูหน้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ แล้วเนี่ยครับ หัวของหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีความแหลมนะครับ เนี่ยครับ พื้นที่บางคนเรียกว่าหัวกระสุนนะครับ จะออกแหลมๆหน่อยเวลาเรามองเนี่ยครับ จะแหลมขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ดูนะครับใบหน้าเนี่ยดูให้ ใหญ่ๆนะครับ ติดชัดมีเส้นหน้าผาก นะครับ ด้านหลังก็จะมีเห็นเป็นไหล่ผมนะครับ เป็นไหล่ผมแล้วก็ดูความเนี่ยครับคมชัดเห็นไหมครับ ของริ้วจีวรเนี่ยครับ ต้องมีความคมชัดนะครับ ต้องมีความคมชัดนะครับ เนี่ยครับ นี่เรามาลงกล้องดูนะครับผิวพรรณ นะครับ ของพระหล่อ นะครับเนี่ยครับ นี่ถ้ามีเป็นเม็ดๆขึ้นอย่างเงี้ยครับดูง่ายเลยเห็นไหมครับ นี่ครับเกิดจากการหล่อนะครับ ก็จะมีนะครับพวกคราบเบ้าอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ความเนี่ยครับลึกคมชัด นี่ครับ นะครับตรงนี้เดี๋ยวดูก็จะมีจุดดูหลายๆจุดนะครับต้องค่อยๆดูสำหรับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ ใต้ฐาน ก็จะมีนะครับรอยตะไบครับ เนี่ยครับในรูปหล่อเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นฐานสูงเองหรือว่า ฐานเตี้ยก็เหมือนกันนะครับก็จะดูเนี่ยครับรอยตะไบ นะครับ ตะไบก็จะมีความแบบ ละเอียดละเอียดนิดนึง นะครับ ตัวเกที่เจอส่วนใหญ่นะครับ ก็ จะมีความหยาบๆห่างๆใหญ่ๆนะครับร่องตะไบใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็ดูประมาณนี้ครับ แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น พระหล่อโบราณไม่ได้อุดกิ่งนะครับถ้าเจอเขย่ามีเสียงดังอุดกิ่งนี่เก๊เลยนะครับ เจอบ่อยนะครับ ถ้าอุดกิ่งนี่คือเก๊เลย นะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า เนี่ยครับถ้าอย่างเงี้ยดูง่ายครับ ก็ตามสไตล์ของพระหล่อโบราณนะครับ เนี่ยครับดูไม่ยาก นะครับ ดูให้ล่ำๆใหญ่ๆนะครับ แล้วส่วนตัวผมเนี่ยครับดูมุมนี้ เนี่ยครับ พลิกมาด้านนี้ครับ ตรงตัวผมจะดูตรงแขนของหลวงพ่อเนี่ยครับ จะมีความใหญ่ๆเป็นมัดกำยำนะครับเนี่ยครับถ้าเอียงดูนิดนึงเราจะเห็นมิติไหมครับ ของเก๊จะแขนจะเล็กๆเรียวๆนะครับ แล้วหน้าก็จะเล็กๆสั้นๆนะครับ เนี่ยครับแล้วดูตรงนี้ครับปลายนิ้วชี้ผม2นิ้วนะครับ เห็นไหมครับ ภาษาชาวบ้านพูดกันง่ายๆคือหัวท่านจะแหลมเนี่ยครับ อันนี้สำคัญนะครับ จริงแล้วมีจุดดูอื่นอีกเยอะนะครับแต่ว่า ในพระหล่อเนี่ยบางทีเรา ไปยึดจุดพิจารณา อะไรเหล่านั้นมากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพระหล่อนะครับต้องเข้าใจครับว่าพระหล่อเนี่ย บางองค์ติดบางองค์ไม่ติดนะครับก็มี นะครับเราก็ต้องดูโดยรวมนะครับ ดูองค์ประกอบ โดยรวมพิจารณา โดยรวมนะครับ นี่ครับที่ผมดูก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกคือเนี่ยครับเอียงมาด้านเนี้ย มีอะไรให้เราดูเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงเส้นคอนะครับ แขนของพ่อเนี่ยต้องใหญ่ๆเป็นมัดๆนะครับ ดู ล่ำๆนะครับ ก็ดูเนี่ยครับเส้นคอเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ บริเวณเนี่ยครับ ประคดรัดเอวเนี่ยครับ ก็จะมีความแบบยื่นๆตรงขึ้นมาใช่ไหมครับเก๋บางตัวก็จะเรียบๆปาดๆนะครับ หลักๆก็คือความคมชัดนะครับ ความคมชัดเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยแม้จะเป็นพระหล่อนะครับแต่ว่าความคมชัดนี่เนี่ยต้องมีครับ ยิ่งถ้าแบบว่า องค์ไหนที่มีเนี่ยครับรอยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ รอยยับยับย่นย่นเนี่ย อย่างเงี้ยก็ทำให้ ดูง่ายเลยนะครับ หายากนะครับเนี่ยครับหน้าตาติดชัดแต่องค์นี้ก็ ผิวก็จะหิ้งๆหน่อยนะครับไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างนะครับ อยู่ในกรอบเก่านะครับแล้วก็กรอบแตกก็จะมีความชื้นเข้าไปบ้างนะครับ นี่ครับดูความล่ำ ความสมส่วนนะครับ งานเก๊หลายๆตัวที่เจอก็จะค่อนข้าง รีบๆนะครับตัวรีบๆหน้าเล็กๆนะครับแขนก็จะเรียวๆเล็กนะครับนี่ดูครับ ดูแขนท่านตรงนี้ครับ ก็สำหรับท่านอื่นก็คงจะมีจุดดูอะไรที่เป็น เคล็ดลับเฉพาะแต่ละบุคคลนะครับ จริงๆผมก็มีอีกหลายจุดแต่ว่าหลักๆนะครับที่อยากจะให้ดูก็พิจารณาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการพิจารณาโดยรวมนะครับเนื่องจากว่าพระหล่อนี่ ไม่เหมือนพระเหรียญนะครับ ที่เราจะมาชี้ตำหนิว่าตรงนั้นต้องมีตรงนี้ต้องมีนะครับเผื่อบางองค์ไม่ติดนี่ มันก็พูดยากนะครับ หลักๆก็ เนี่ยครับ จริงถ้าเข้าใจวิธีการ พิจารณาพระหล่อนะครับ ก็จะ ช่วยได้เยอะนะครับ เก๊ ก็ยังไม่ได้ ดีจนถึงขั้นแบบว่าจะต้องหวาดกลัวอะไรนะครับ แต่ก็มีหลายงานนะครับ มีหลายงาน มีหลายฝีมือที่ออกมานะครับ ครับก็วันนี้มีโอกาสครับก็ได้ ทำคลิป นะครับ แนะนำวิธีการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ชัวร์ก็ ทักมาสอบถามนะครับ หรือจะแบ่งปันให้เช่าก็ยินดีรับเช่านะครับ ประมาณนี้ครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ